เสียยาไปเสียยามาเลยเกิดสายรุ้งขึ้นคอยกระตกใจฝนบ่ตกคนมีสายรุ้งพี่น้อง งามไหมนี่ค่ะอันนี้ก็เป็น หน้าบ้านของแม่แบมเนาะค่ะเนาะตั้งแต่เดิน ล้านมานี่นะคะนี่คือหลังบ้านแม่แบมเกิด อหย่างสายรุ้งยามแรงค่ะเออหนูก็เพิ่งเคยเห็นค่ะเนาะ ค่ะออกมาสวนค่ะมานำตะหมกนะคะเด้อนี่ เสียหยาอยู่รอบบ้านก็เห็นเดี๋ยวไปเห็นสายรุ้งหนูก็เลยได้โอกาสเลย สายรุ้งนาแรงเนาะค่ะน้องเบิงทองฟ้านะ ค่ะสวยไหมคะนี่ นั่นก็เป็นสิเป็น ภู เหล็กไฟเชื่อมภูกระโลนเนาะค่ะน้องห้วยปุ่งเฮานะคะคิดว่านะเพราะว่ามันเป็นระวัง ขาบขึ้นมานี่มันสิเป็นระวังห้วยภูกระโลนกับภูเหล็กไฟนะต่อกันนะคะนี่โอเคมันก็สิเป็นแบบนี้อันนี้ก็สิเป็นภูกระโลนนะคะที่เราเห็นอยู่นี่นะคะที่สายรุ้งคมอยู่นี่นะคะนี่
เรียกข่อยเลยเนาะ
ค่ะ
เลยทำทุกอย่างมันไปกู
ค่ะโอ้ยสวยงามมากค่ะ สายรุ้งยามแรงหนูก็เพิ่งเคยเห็น ค่ะสวยไหมคะ เบิ้งท้องฟ้าเดี๋ยวสิให้เบิ้งฟ้าเนาะ นี่ สิเรามาลงตะมอกอีก ค่ะส่วนรอบบ้านเนาะค่ะที่พี่นนท์มาปลูกนะคะนี่ งามนะแต่ว่าไก่สะหมาเคียกระต่ายน้ำก็มีค่ะกระชามได้ซ้ำใดก็เอาค่ะ นี่นะผลงานพี่นนท์เด้อพี่นนท์ งามเลยนะเดี๋ยวก็ได้ขายเดี๋ยวฝนตกมาขอยกระสิใส่ปุ๋ยละ หอยเอาจับเจอเธอบอกว่าน้ำไม่ได้เสียหยาบ่หรือว่าไม่ได้ฉีดบ่
โอ้ย
ข่อยสะลงเฉยๆได้
ภาษาสามลองเป็นหมวดฉีดหมวดสูบ
หัวหน้าไปเอาไม้ขาตั้งกล้องมาไป อันนี้กะพวกละขยันแล้วนี่คนผัดบ่ให้มาคนให้มาผัดบ่มาเพิ่นนี่ ลูกลี้ลูกล้นเธอขยันขยันฮะนะปุ๊ไปละ ฮ้อนอืม กี่นาทีกว่าสิหยุดนี่ หาเราตั้งเบิงเด้อหนูขึ้นหนูเห็นหลังเลยนะ สองนาทีนี่ถ้าเบิงจังนาทีเพิ่นยังสิเบิด หัวหน้าไปอาคาตั้งกล้องมาเนี่ย เบิ่งใส่ลุงไปนำ <laughs> หัวหน้าไปอาคาตั้งกล้องให้เนี่ย อีกปีหน้าเขาก็สิสร้างบ้านได้ล็อกนี่ เป็นล็อกของน้องสาวนู่นเนาะค่ะเนาะ
เพื่อสร้าง
ขากล้อง
เพื่อสร้างบ้าน
ไป เนาะ ก็ปลูกต้นมะม่วงไว้นะคะ ก็บ่ค่อยได้มาสนใจมันปลูกไว้ก็ทิมไว้ฝากเทวดา ไว้ เขาแม่มเนี่ยเขาปลูกอย่างมืด อันนี้ก็สิเป็นล็อกบ้านของ พี่ชายค่ะเนาะค่ะนี่ มะขามหวานแหละอันนี้นะ มีมะขามหวานมีมะม่วง เออมะม่วงมันก็เป็นเนาะ อืม มีขนุนมีส้มโอนะคะบอกกินเลยเด้อค่ะบอกเออ มีขนุนมีส้มโอมีหมัก สีดาหมักลำไยหมักขามหวานโอ้โห เลาะลัวรีบป่าเนาะ ค่ะ โอ้ยังมาหาอยู่นะคะเออเนาะ
เบี้ยมันนั่นน่ะห่างต้องไปจับมันออกเลยเอาไว้ไม่ได้ถูกเอาจับ
ก็เอาไว้หั่นเลย
เบี้ยมันตรงนั้นมันอยู่หลุมห่างๆไม่ต้องไปจับมันออกตรงไว้เยอะ
แสดงว่าซุมเขาบ่เห็นว่ามันเกิด สายลงนาแรงขึ้น
ต้องไปซับมันเบี้ยมันหน่อยเดียวนี่เอาผสมด้วย นี่คือดุไทย
อืม เอา
เอา ไปตัวงาหายเลยเอา พอเป็นแล้วนี่ YouTube ก็ แม่ต้นขนุนกับต้นมะม่วงกำลังใหญ่ซุ่มนี่ไถทิ้งมัดไถให้ไม่ได้เบิ่งต้นไม้ต้นอะไรกันเลย
สวยนะคะ
ต้นชมพู่ก็ต้นมะขนุนกำลังใหญ่เลยขนุนพันธุ์เอามาปลูกปีกายนี่
โอ้ บ่ได้ขยาย
พอไถให้กับคนนั่นเมนึกจะไถก็ไถพูดอยู่ ก็ซื้อมาต้นละสองสามร้อยมาปลูก มันเห็นก็รู้จักอยู่ของปลูกของปลูก กินไข่มักง่ายพูดเอาพูดวิ่งง่ายๆอย่างเดียว ของเขาก็ต้องดูนะแม่
สวยไหม
ไม่สวย
อืม ถ้าเบิ่งมันสิลบจังโมงจากยามเด้อค่ะเด้อ นี่เอาค่ะ เอามาอยู่กับตะมอกนี่ สายลุงยามแลง
ใส่ลุงยามฝนได้กัน
ดวงดีแท้
บอก
สายลุงยามฝนนะมันเป็นปกติ เพราะว่า ลุงฝนตกมันสิเกิดลุงเนาะฝนปะทะแดดมันสิเกิดลุงเนาะอันนี้บ่มีฝนนะเกิดลุงไหมมันกะ จังไดล่ะคะ <laughs> แต่แต่คนหาสิคิดเด้อ แต่ข่อยกะ เพิ่งเห็นมันฮ้อนโพดเนาะคะมันก็เลยเกิดอเพศอุ้ยเกิดอเพศว่าเกิดสายลุงบ่แม่นข่อยว่าผิดขอโทษเด้อ เกิดสายลุงขึ้นมานะคะ มันฮ้อนแหงบ่ จากโมงอันนี้สิบเจ็ดนาฬิกาหรือสิบแปดนาฬิกา
บ่ายสอง เพิ่นคิดว่าฝนสิดีที่น้ำสิท่วมเข้าดี โอ้ย เนี่ยมันท่วมมัน มันฮอดเดือนสิงหามก็หมดละฝนสิงหากันยา มันพามาท่วมที่เกี่ยว นี่เดี๋ยวก็มิถุนากรกฎาสิงหากันยาผู้
ค่ะสวัสดีค่ะ คือชิบจางง่ายดอกเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะบิ๊ก บิ๊ก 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 <laughs> แค่แค่แค่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ